สวัสดีครับ เดอะสปีดวันหยุดไปทำบุญให้อาหารปลากันดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เด็กๆวันนี้เราไปไหนกัน
ไปวัดสุธาโภชน์
เราไปไปทำอะไรกันครับ
ไปให้อาหารปลา
เราไปกันกี่คนครับเนี่ย
ห้าคน
ตาเล็กเต็กตุ่มเต็กตุ่มเต็กตุ่มตาเล็กเต็กตุ่มเต็กตุ่มเต็กตุ่มตาเล็กเต็กตุ่มเต็กตุ่มเต็กตุ่ม โอ้ เขาไหว้พระกันเขาไหว้ศาลกันวันนี้เราไม่ได้มาเลยสาธุก่อนสาธุสาธุสาธุ วันนี้วันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกห้า
ถนน
ตอนนี้เราอยู่ถนนอะไรครับ
ถนน เจ้าคุณทหาร
เราเราเลี้ยวเข้าสู่ถนนเจ้าคุณทหารแล้วครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าถนนฉลองกรุงกันครับ
เราเลี้ยวขวา
เข้าถนนเลยครับ
เข้าถนนฉลองกรุง
เข้าถนนเลยครับบูมบูม
ถนนฉลองกรุง
เออ อ้าวเราเลี้ยวขวาเข้าถนนฉลองกรุงแล้วครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับตามรถคันหน้าไปครับ
โอ้โหรถบรรทุกใหญ่มากห้ามขับเร็วนะเดี๋ยวคนนั้นเน่ปลิวกับอาอา ไหน
วัดสุธาโภชน์ไปทางไหนเอ่ย
เธอเล่น
Turn left
ต้องทัน
วัดสุธาโภชน์ เชิญชมสวนปลาธรรมชาติเห็นยังครับ อ๋อมีปลาหมอด้วยจับปลาหมอ <laughs> พี่ก็จับปลาหมอได้ วัดสุธาโภชน์อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ
จำไม่ได้เลยวัดสุธาโภชน์
จำได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่จำไม่ได้เหรอไม่ได้มานานเหรอ โอ้วันนี้ก็มีขายของไหมนะ ทุดทุดทุดโอ้คนไม่ค่อยมีสนุกแน่เลยให้อาหารปลาแน่เลย ของจริงใช่ไหม
ใช่น้ำของจริงเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าวัดสุธาโภชน์แล้วนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก turn left
ประเทศไทยรวมแล้วแน่ชาติไทย
โอ้ยมีธงชาติด้วย
ประชา รัฐ
พาไทย
ส่วนอยู่หันลงคงว่าเราทำมวนอยู่หันลงไว้ นาสมา คีไทยของราชงบ แต่เราไม่ขาด เอกลักษณ์อยากจะให้ ให้คงที่ คาราให้ ทุกอย่างไม่ช้าให้ ให้ ประเทศไทยเขาไม่ให้ดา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 
Very good เก่งมาก Very good เก่งมาก
มันก็จบแล้ว
กินข้าวจบแล้ว
มีที่ให้เรา
ที่เราพอดีเป๊ะๆเลย ไปเลยเดินไปเลยอาหารปลาตรงไหนสวนธรรมชาติอยู่ตรงไหน เดินไปเลย ถึงแล้วนะครับวัดสุธาโภชน์ วันนี้มาให้อาหารปลากัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอถือถังไปด้วยรอถือถังไปด้วยรอถือถังไปด้วย อ่าคนละถังเลยห้าถังเลยห้าถังเลยถังละยี่สิบใช่ไหมครับ ยี่สิบเลย อ่าคนละถังคนละถัง อ่าวินวินถือถังวินถือถัง อ่าถือถังเลยถือถังเลยคนละถังเลยลูก อ่าไปตรงนู้นเดี๋ยวไปตรงนู้นถือก่อนถือก่อนอย่าไปง่ายถือไปก่อน ถือถือก่อนถือก่อนอย่าไปง่ายอย่าไปง่าย อ่าไปไปไป เดินไปเลยถือไปเลย ถือไปคนละถังเลยเดินไปเลยเดินไปเลยไปเดินไปเดินไปเดินไปอีกเดินไปอีก วินไปวินไปอีกวินไปอีก ไปกับน้องเลยไปกับน้องเลย คนละถังเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไปเลยไปเลยคนละถังเลยครับ เดินไปอีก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 ไปอีก ว่าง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  โอเค ไปอีกไปอีกไปอีกโอ้มายาวเลยมายาวเลยมายาวเลย อ่าคนละถังเลย อ่าคนละถังเลยเยอะเยอะเลยเยอะเลย อ่าให้อาหารปลากันครับอุ้ย อุ้ย โอ้ยปลาเยอะเลย จะเบี้ยนจะเบี้ยน เต้เอ๋เย้ บายบาย จะเบี้ยนบายบายโอ้ยทีเดียว ทั้งถังเลยโอเคไม่เป็นไรเทได้เทได้ เทได้ลูกเทได้ เอาเอาถังวางไว้ดีอย่าถังร่วงไป วางไว้วางไว้วางไว้โอ้ยวางข้างวางข้างวางข้าง โอเคเอาถังไปเลยถังไปเลย ถังไปเลยเอาที่ร้านสุกที่ร้านวินที่ร้านวิน วินที่ร้านครับ ที่ร้านครับที่ร้านครับ เดินไกลๆที่ร้านที่ร้านที่ร้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณหมอคุณหมอบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บายวินวินบ๊ายบายก่อนวินวินวิน วินวินบ๊ายบายก่อน วินมองด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย ปิดแมสดีๆโอเค โยนไปเลยโยนไปเลย คนละถังเลยห้าถังเลยห้าคนห้าถังเลยตื้อ วินถังเก็บลูกถังเก็บ โอเค นี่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 เฮ้ยมาน่ะที่มาน่ะ ที่ร้านที่ร้านที่ร้านนะมาหยิบให้มาหยิบให้ เออ ยังไกลยังไกล ปลาเยอะเลยปลาสวาย ปลาเยอะเลย ที่ร้านลูกที่ร้านครับที่ร้านครับ โอ้ปลามากินเยอะเลย ปลาเยอะเลย โอ้แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนบ๊ายบายก่อน โอ้แชมเปี้ยนโยนได้ด้วย แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน วิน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 มองป้าก่อนวิน คุณหมอมองป้าก่อนวินหมอเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้โอเค บูมบูมบูมทางนี้เร็วเร็วเร็ว ถึง โอ้โหเฮ้ย โอ้ย โอ้ยแชมเปี้ยนโยนด้วย เปี้ยนโยนเลยบูมโยนเลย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  โยนเลยไกลๆเลยโยนไกลๆเลย โยนไกลๆเลยโยนไกลๆเลยโยนไกลๆเลย ไกลๆเลย โยนไกลเลยโยนไกลเลย โอเคโยนไกลเลย โยนไกลเลยโยนไกลเลย ไกลเลยไกลเลย โอเค ไกลสุดแล้ว ไกลเลยไกลเลย โอ้วินโยนไกลเลยวินโยนไกล ไกลเลยไกลเลยไกลเลย โอ้ไกลเลย บูมบูมโยนไกลเลยโอเค ถึงเอาถังมาเก็บถังมาเก็บเลยถังร่วงถังมาเก็บเลยครับ ไม่ปีนไม่ปีนเดี๋ยวล่วงไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีน เดี๋ยวล่วงลงไป
ปลาเยอะไหม
หืม ปลาเยอะไหมปลาเยอะไหมนับดิกี่ตัวนับปลาดิกี่ตัว ปีนไม่ปีนปีนไม่ปีน
เยอะตัว
เยอะตัว
หลายตัว
หลายตัวเลย
ตัว
ปลาอะไรลูกปลาอะไร ปลาสวาย
สวายเหมือนอะไร
ปลาสวายเหมือนปลาบึกเลย หมดยังหมดยังขนมปังหมดยัง
มีเหมือนทะเลไหม
เอาเอาไปเลยรถยังไงนะ ชึ่ม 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 ขนมปังหมดยังขนมปังหมดยังวินวินรถเลยวินรถเลย ปลาสวายครับ
ปลาสวาย
ปลาสวายเยอะเลยมีปลาสวายเปลือกไหม ปลาสวายเปลือกมีไหม
ปลาสวาย ปลาสวายเป็นนับมีกี่อัน
มีกี่ตัวกี่ตัวไม่กี่อันกี่ตัวนับดูมีกี่ตัว ปลามีกี่ตัวมามีกี่ตัวดูสิ
หลายตัวมีปลาสีขาว
ปลาสีขาวด้วยมีกี่ตัว วินปิดจมูกเลยปิดปิดผ้าปิดจมูกดีครับโอเคปิดจมูกด้วยปิดจมูกด้วย ปลาเยอะเลย บรรยากาศรอบๆอากาศก็ดีนะครับลมพัดเย็นสบาย ปลาก็เยอะเลยมีคนมาให้อาหารปลากันค่อนข้างเยอะ นี่ครับปลาสวายเยอะเลย
มี teacher อยู่ไหน
teacher ไม่ได้มาครับนี่ มี teacher มาด้วยเหรอไหน teacher คนไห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 น ไม่มี teacher หรอก จะเบี้ยนจะเบี้ยนนั่งดิจะเบี้ยนโยนโยนโยนจะเบี้ยนโยนโยนโยน เบี้ยนโยนจะเบี้ยนโยนโยน เบี้ยนโยนจะเบี้ยนโยนโอเค บุมบุมโยนบุมโยนบุมโยน เฮ้ยระวังถังร่วง ครับโยนเลยครับ
ตรงไหน
อะไรอยู่ตรงไหนลูก
พี่พี่มุกอยู่ตรง
พี่มุกไม่ได้มาครับ
พี่มุกไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาครับ บรรยากาศค่อนข้างสบายสบายนะครับ ไม่ปีนไม่ปีนลูกเดี๋ยวร่วงไม่ปีนครับ จืดจืดจืด ปลาเยอะเลย มีปลาสวายด้วย อยู่ใกล้ๆสนามบินมีเครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินกำลังจะ landing ลงที่สุวรรณภูมิด้วย
ที่ที่
บินบินสายการบินอะไรครับสายการบินอะไรครับดูสิ
วีว่าแอร์ไต้หวัน
วีว่าแอร์ไต้หวันเหรอ ครับ
ลงที่สนามบินอะไร
สนามบินสุวรรณภู
ที่สนามที่สนามบินประเทศไต้หวัน
มิ นั่งเลยนะ ไต้หวันวีว่าแอร์ไต้หวันเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวจะไปดูหอระฆังต่อใช่ไหมวินนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนนั่งรอ
เดี๋ยวจะไปขึ้นหอระฆัง
ใช่วินนั่งรอก่อนนั่งรอ นั่งเร็วนั่งเร็วเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้คุณหมอไปนั่งกับพี่ลูกไปแล้วโอเคนั่งหน้าวินเลยโอเค อ่าแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน อ่าตอนนี้ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับ วินวินจะไปเที่ยวหอระฆังด้วย โอเคโอเค ไหนรถบัสอยู่ไหนรถบัสอยู่ไหน โอเครถบัสมาด้วยเลย ล้างมือก่อนนะครับล้างมือก่อนนะครับไปล้างมือก่อนนะครับ ล้างมือเลยครับล้างมือเลยครับ ล้างมือครับล้างมือครับ ล้างมือเลยครับ ล้างมือเลยครับล้างมือเลยครับ โอเค ครับล้างมือเลยครับ
ภาษาอังกฤษใครมา สอนสอนคุณครู
ใครสอนใครสอนใครสอน
ภาษาอังกฤษคุณครูมาสอน
เออ
โบลิ่ง
ห้า
ภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษไทย
ครูอะไรสอนครูอะไรสอน
โบลิ่ง
ครูโบลิ่งเหรออาวินคุณหมอเสร็จยังไปลูก ล้างมือกันด้วยล้างมือกันด้วยจะเพี้ยล้างมือกันด้วย โอเคไปไปไป ให้อาหารปลาเสร็จแล้วไปเที่ยวหอระฆังกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูหอระฆังกันครับ จะไปเที่ยวหอระฆังกันต่อ ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วยนะครับ ไหมขึ้นหอระฆังไหม
ขึ้น
ขึ้นเหรอ
ขึ้นตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ปิดแต่ลูกปิด หอระฆังปิด อ่ะขึ้นไปเดินดูเลยเดินดูเลยเดินหอระฆังเดินไปดูเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นข้างบนไม่ขึ้นข้างบน <laughs> เดี๋ยวล่วงไม่ขึ้นข้างบนดูแค่นั้นแหละ อยากดูหอระฆังกัน แชมเปี้ยนอยากขึ้นด้วยเหรอแชมเปี้ยนหอระฆังไหนลูกหอระฆังไหนชี้สิชี้สิ หอระฆังหอระฆัง หอระฆังไหน หอระฆังอยู่ไหนชี้สิชี้สิ
เออระฆังขึ้นสูง เดี๋ยวไปไหว้พระข้างในมั้ย
หนึ่ง สอง พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้วินตีบ้างให้วินตีบ้าง โอเค โอเค ตีละครังเอาเลิกเอาชัยมีชัยชนะแล้วแชมเปี้ยนเย่กัน เย่ เป็นหมอเย่กัน เย่วินเย่ก่อนวิน วินตีใหม่เย่ตีใหม่แล้วตีใหม่แล้วตีเลยสามครั้งตีใหม่ หนึ่ง สอง สามโอเคเก็บเลยเก็บ ไหว้พระกันก่อนครับสาธุก่อนสาธุสาธุ สาธุ เชเปียนสาธุด้วยเชเปียนสาธุด้วย เป็นสาธุด้วยสาธุสาธุ สาธุสาธุ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามโอเคคุณหมอกราบหนึ่ง กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามโอเค ลอยกระทงด้วยนะครับ ลอยกระทงเทียน มีพระ บูชาวัตถุมงคลถือศีลห้า วัตถุมงคลต่างๆนะครับ อะไรครับ ไปดูอะไรครับ
น้ำอะไร
ดูอะไรดูอะไร
ดูลอยกระทง
กระทงเหรอลอยกระทงเหรอ คุณหมอดูอะไรครับคุณบุมดูอะไรครับ ไปวินไปวินไป
เป่าเทียนวันเกิดไหม
นะครับบูชาหนึ่งองค์นะครับเก้าสิบเก้าบาท
พระฉันเพลครับจุดธูปไหว้พระสักครู่ครับประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปแล้วครับถวายสังฆทาน
รุ่นสร้างตำหนัก เจ้าจอมมารดากลิ่น นี่นะครับ ทำบุญบูชาเช่าใบเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้ว ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะครับ หอระฆังเด็กๆตื่นเต้นหอระฆังมากเลย คุณหมอระวังรถด้วยนะครับ
หอหีบใส่
ค่ะ
รอจุฬาค่ะ
สยอง
ออ่างเรือง
โล
ฮอนางคู่กา
โต
สระโอแก้ม
เอ้า หมดแล้ว
เอ้า มีถึงฮอนกฮูกเหรอ แล้วสระโอล่ะ
เอ้า
วันนี้มีงานอุปสมบทด้วยครับ เราไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินทางกลับนะครับ
อ้าว
วัดสุธาโภ
เริ่มหลงทางเลย
ชน์ เด็กๆสนุกกันไหมครับ
สนุกครับ
ใครสนุกยกมือขึ้น เย้แชมเปี้ยนสนุกไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
สนุกโอเคแชมเปี้ยนสนุก ออกจากวัดสุธาโภชน์ด้านซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนด้านขวามือก็เป็นทางออกนะครับ เราเลี้ยวขวาขึ้นสะพาน ออกจากวัดสุธาโภชน์แล้วนะครับ เด็กๆเราไปไหนต่อกันดีครับ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ